สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดโดยเฉพาะช่วงเวลา2 ทุ่มนะครับเราได้เจอกับพี่บุรวียมจินดาสวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
ครับวันนี้ได้ข่าวว่าพี่มาประเด็นร้อนแรงมากผมเห็นหัวข้อที่พี่บุรวีบอกมาคือเปิดบ้านพนมเปญ รอแม้วหนีอู้
ใช่
อะไรจะขนาดนั้นเลย
เปิดบ้านพนมเปญรอแมวหนีคือบ้านพนมเปญเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยคุณแม่
คุณเซน
คุณสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาซื้อให้แมวโดยเฉพาะ เขาซื้อให้แมวโดยเฉพาะ คือเห็นภรรยาคุณท่านผู้หญิงราณีเนี่ยร้องห่มร้องไห้ บอกน่าสงสาร เป็นอดีต นายกที่พเนจรร่อนเร่ไปทั่วโลกไม่รู้จะอยู่ไหนเหมือนนกขมิ้นนะ ก็เลยซื้อบ้านให้อยู่ ก็เป็นความผูกพันอันใหญ่หลวง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เขามีความผูกพันเพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยนะครับพี่แมวของเราเนี่ยหรือว่าพี่เหลี่ยม เคยรับราชการอยู่ใน พนมเปญ ในประเทศเขมรในฐานะประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซน แล้วจริงๆแล้วคนไม่ค่อยรู้หรอก ได้รับเครื่องราช จากพระบาทสมเด็จศรีหมุนี แล้วตำแหน่งของท่านในประเทศกัมพูชาคือสมเด็จ ทักษิณเดโชชิน
เฮ้ย
คือสมเด็จทักษิณเดโชชินเนี่ยนะครับ คือเป็นเครื่องราชเป็นสมเด็จในเขมรนะไม่เกี่ยวกับเรานะ ในเขมร
ตกใจมากเพราะว่านี่เป็นความรู้ใหม่จริงๆแล้วครับผู้ชมที่ดูทางบ้านเนี่ยเขาคงตกใจว่าคุณทักษิณเคยได้รับตำแหน่งที่กัมพูชาสมเด็จ
แล้วก็
ทักษิณเตโชชิน
เดโชชินใช่ คือ
โอ้โห
ใครมีหลายคนที่ได้สมเด็จท่านพลเอกชวลิตก็ได้สมเด็จนะ ในเครื่องราชแล้วก็ตอนนั้นไปกับพลเอกวิชิตยาทิพย์ท่านก็สนิทกันท่านเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกในอดีต
อืม
นะรู้จักกันมักคุ้นกัน เยอะแยะหมดเสื้อแดงเนี่ยยังอยู่เต็มหมดตอนนี้เสื้อแดงยังอยู่ในเขมรหลายร้อยคนนะในกัมพูชาในพนมเปญนะ ผมก็ไปเจออยู่ผมก็ไปเดินคุยวันนั้นก็ไปเจออยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคุณอะไรอลิสมันก็ยังอยู่ที่นั่นแต่ผมบอกไม่ได้เลยอยู่ที่ไหน นะ ก็ผมมีเพื่อนอยู่ในนั้นเยอะ แล้วก็เลยทำให้รู้ว่าความผูกพันระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับสมเด็จทักษิณเดโชชินเนี่ยท่าน มีความผูกพันกันมากถึงขนาดสมเด็จ ทักษิณเนี่ยมารับราชการเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจ แล้วตอนหลังก็ลาออก นะคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยมีสัญชาติเป็นกัมพูชาเป็นเขมรแล้วก็ออกไปอยู่ต่างประเทศไปซื้อสัญชาติในยุโรปนะที่เรารู้กันอยู่
คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่เคยได้รับเครื่องราชของเขมรใช่ไหมฮะ
ไม่ไปอยู่ชั่วคราวครับไปอยู่ชั่วคราว
โอ้ โอ้
ไปอยู่ชั่วคราว
ถ้าอยู่นานๆอาจจะได้เป็นสมเด็จ
แล้วก็ไปเซอร์เบียไปได้สัญชาติที่เซอร์เบีย แล้วคุณทักษิณก็ไปได้สัญชาติที่มอนเตเนโกร นะแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้หรือยังไงผมไม่ทราบเขาไปลือกันว่าคงไปทำอะไรไว้ที่มอนเตเนโกร นะก็เอาละเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟัง เขาได้ decorate บ้านใหม่ คือปรับปรุงบ้านใหม่นะปลูกต้นไม้เขาทำไว้หลายเดือนแล้ว เขารู้ว่าสักวันหนึ่ง นะพี่ทักษิณต้องกลับไปอยู่ที่นั่น แต่ทักษิณเนี่ยคงไม่กลับไปดูไบแล้วได้ข่าวว่าจะขายบ้านที่ดูไบ เพราะไอ้คนที่ทักษิณฟ้องนั่นเป็นทนายความ ไอ้เรื่อง สโมสรเรือใบสีฟ้าที่เอาใช้ทนายความไปขายแล้วก็มีการอมเงินไปอะไรไปแล้วก็ไปฟ้อง เขาบอกเขาไม่ได้อมเงินก็ต้องมีค่าจ้างแบ่งกันไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเขาติดคุกอยู่3 ปีออกคุกมาจากคุกแล้วครับ ทักษิณก็กลัวตาย กลัวเขาก็ญาติพี่น้องลูกเต้าเขาบอกงั้นขายไปเถอะที่ดูไบแล้วก็มาอยู่ที่ฮ่องกง ฮ่องกงก็มีบ้านอยู่ ไปไปมามากับ กัมพูชาก็ได้ แล้วก็อยู่ฮ่องกงหรืออยู่กัมพูชา ก็ใช้ video conference กับนายกได้เลย ทีนี้สิ่งที่จะทำให้ ทักษิณต้องลี้ภัยอีกครั้งหนึ่ง ไอ้คดี1-2อยู่ยาวครับยังอยู่อีกยาวยังไม่ถึงตัวแต่ถึงตัววันนี้จะถึงไม่ถึงไม่รู้นะคือชั้น14นะ คดีชั้น14เนี่ยรอศาลฎีกา ถ้าศาลฎีการรับเป็นคดีแล้วไต่สวน ไต่สวนหมอไต่สวนทิบดีราชทัณฑ์ไต่สวนอะไรต่างๆแล้วบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ติดคุกสักวันหนึ่ง ศาลฎีกาก็จะออกหมายขัง ทักษิณนกรู้ก่อนจะถึงวันนั้นน่ะ จะไปยังไง วิธีออก เขาปิดไว้หมดแล้วไง มาติดกับดักไง ไปทางทะเลก็ปิดไว้หมดชายแดนก็ปิดไว้หมด ฉะนั้นสิ่งใหม่ที่จะมาช่วยคนก็พูดกันก็อยู่ที่นายกอันวา นายกอันวา
โอ
ก่อนจะถึงวัน้นั้นคุณไปใต้เนี่ยคุณไปสตูลเห็นไหมเรือยอชต์มารับ กระโดดขึ้นเรือ10 นาทีก็ถึงอะเกาะลังกาวี แล้วก็เข้าไปทางมาเลเซียแล้วก็บินไปกัมพูชาหรือก็พักอันวาก็เป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ววิธีการที่จะเพ่นก็มีเยอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเพ่นหรอกครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเพ่น นะแต่ขออย่าให้เพ่นเลยมาช่วยชาติบ้านเมือง นะไหนๆตัดสินใจมาแล้ว ถามว่าผมเกลียดทักษิณไหม
เกลียดไหมครับ
ผมพูดกับท่านตรงๆนะผมไม่เกลียดหรอกครับแต่ผมไม่ชอบ
อืม Why?
ที่ผมไม่ชอบไง เอาเปรียบประชาชนไง เรื่องของ อะไรนะปี44อ่ะ นะแปรรูปพลังงาน โอ้ยประชาชนจะกินดีอยู่ดีพลังงานจะแปรรูปไปปตทไง
ปตท
แล้วเสร็จแล้ววันนี้เป็นไง กินรวบเลยครับ นายทุนพลังงานกินรวบ และที่สำคัญก็คือเกาะกูดวันนี้มันยังไม่จบนะ สมเด็จฮุนเซนนะไปพูดที่จังหวัดกันดารบ้านเกิดท่านตอนหาเสียงบอกเกาะกูดเป็นของเราวันหนึ่ง
เฮ้ย
เราจะต้องเอาเกาะกูดให้ได้ นี่ไปดูของเก่าไปดูคลิปเก่าๆพูดปราศัยหาเสียงเป็นภาษากัมพูชาภาษาเขมร แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะ ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยท่านก็บอกว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา ไม่มีคำไหนว่าเป็นเกาะกูดเป็นของไทย นะเสร็จแล้วก็มีการ จะเล่นละครหรือไงก็ไม่รู้ก็ส่งทหารยิงกันไปยิงกันมาตามเมืองทมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ดันทะลึ่งไปกั้น กำแพงกลางทะเลที่เกาะกูดลุกล้ำมาบนแผ่นดินไทย คือเรื่องนี้มันเป็นตำนานแล้วเขาจะยอมเขาเพื่อนกันเขาพวกกัน เขาพวกกันระหว่าง
อืม ญาติกัน
เหมือนญาติกันเพราะว่า ลูกสาวคุณเยาวภาเนี่ยคุณแดงเนี่ย ไปได้กับลูกชายของสสเสียมเรียบซึ่งเป็นคนสนิทของทักษิณเอกจุปเคลูกสนิทของสมเด็จฮุนเซน แล้วก็เขาก็ไปสร้างบ้านเขาก็มีบ้านเขาคุณแดงเจ๊แดงเนี่ย นะ เขามีบ้านของเขา ในกัมพูชา คือเจ๊แดงกันไม่ท่านไม่เกี่ยวข้องหรอกนะแต่ว่าความผูกพันระหว่างทักษิณกับ สมเด็จทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันใหญ่หลวงนะ มันมีมาในอดีตยาวนานถึงขนาดเคยโกรธกันก็มีนะ โกรธกันตอนไหนอะ <laughs> ตอนไหนเพราะตอนหลังเนี่ย หลายปีแล้วสักเกือบ20 ปีมั้ง คุณทักษิณไปลงทุนเคเบิลทีวีในนั้น แล้วก็เอาพี่อดุลพันตำรวจโทอดุลบุญเสริฐอดีตสส พิจิตรตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีพรรคพวกผมคนคุณไกรวัฒน์ศรีวุฒิวงศ์ ใครรู้จักฟังผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงจะรู้ว่าเอ้ยไอ้บุรวีมันรู้จริง นะเสร็จแล้วไปสมคบกับเจ้ารณฤทธิ์ ลูกชาย พระเจ้าศรีอนุพระนโรดม
ธนดม
นั่นแหละ ยึดอำนาจฮุนเซนแต่ยึดไม่สำเร็จ นะพี่ดุลบุญเสริฐกับไกรวัฒน์แม่งหนีกันกระเจิงเลยเขารู้ว่าลูกน้องทักษิณ เขาก็โกรธกันมาพักหนึ่งนะ แล้วก็มาดีกัน
อืม
ตอนหลังก็ดีกันก็ซีย่ำปึกกันก็โอเคมาช่วยหน่อยทักษิณก็มีปัญหาต้อง จรดีจราจากบ้าน ออกจากเมืองไทยไป เพราะ โดนบิ๊กบังยึดอำนาจไง เพราะมีปัญหาเรื่องโกงกินทุจริตอะไรต่างๆอะไรต่างๆมากมายก่ายกองนั่นแหละก็เป็นเรื่องเป็นราวมา เสร็จแล้วก็หนีไปตอนหลังก็ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลพนมเปญ ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไว้ใจไม่ได้ ใครจะไว้ใจได้ก็ไว้ใจเถอะแต่ผมไม่ไว้ใจผมไม่ไว้ใจจริงๆฉะนั้น เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกี่ยวดองกันหมด มันเกี่ยวพันกันหมดฝ่ายค้านเดี๋ยวนี้ของเขาไม่มีแล้วนะสมรังสีก็มาไม่ได้แล้วก็อยู่ฝรั่งเศส นะเมื่อไม่นานมานี้มกราก็ไอ้ลิมกิมยาที่โดนยิงอ่ะสสด้วย อดีตสสเพราะฝ่ายค้านไม่มีเป็นสสแล้วเวลานี้ ฉะนั้น เขาก็ต้องเตรียมบ้านเพื่อรับพี่ชาย สมเด็จฮุนเซนก็ต้องเตรียมบ้านเพื่อรับสมเด็จทักษิณ เพราะยังไงก็ต้องมาอาศัยบ้านนี้ เตรียมไว้ก่อนไง เตรียมไว้ก่อน
อืม
ฉะนั้นเขาจะไปลอนดอนนะลอนดอนเขาก็มีบ้านอยู่
อืม
คุณอิงก็มีอพาร์ตเมนต์ใหญ่โต นะได้สัญญาเช่าถึงเท่าไหร่ล่ะ900 ปีมั้งใช่ไหมที่อยู่ในปปช.คุณไปดูรายละเอียดได้ นะฉะนั้นมันเป็นตำนานตอนนี้มันเป็นตำนานแล้วความใกล้ชิดที่มีอยู่สิ่งที่คนไทยพะวงมากก็คือเกาะกูด เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยแบบเขาพระวิหาร
อืมนั่นน่ะสิ
เราดูตอนนี้เราดูไม่รู้หรอกแต่ในใจเขาคิดอะไรกันนะ เขาเป็นดองกันไง เมื่อเขาเป็นดองไอ้เรื่องกระทบกระทั่งไม่มีหรอก นะคุณอิงเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีปัง เสร็จแล้วไงแต่แล้วแต่ไปพนมเปญก่อนเป็นชาติแรก นะฮุนเซนมาเยี่ยม สมเด็จแม้วที่บ้าน นะบอกว่าไอ้คอเปื่อยหมดลูกชายก็มานะท่านนายกรัฐมนตรี ฮุนมาเน็ตก็มา
อืม
เนี่ยคือความใกล้ชิดสนิทสนมแต่มันไม่ได้มี ผมว่ามันท่านไม่กล้าทำหรอกนะ เรื่องเกาะกูดอะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมหวั่นใจนะ ผมก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะเขามีบุญคุณกันมากถึงขนาดสร้างบ้านให้ฟรีๆนะ บ้านเนี่ยสมเด็จฮุนเซนสร้างให้ฟรีๆนะ ฉะนั้นเขาก็ต้อง ไว้รอรับพี่ชายของเขาคือเขารักเหมือนพี่ชายคือสมเด็จทักษิณ เดโชชิน ใช่ไหม
อืม
เขารักมาก ฉะนั้น
ครับ
ผมว่าจิตใจของท่านทักษิณผมยังให้เครดิตอยู่ว่าท่านรักชาติ ท่านต้องรักชาติรักประชาชนแต่วันนี้ ท่านจะรักชาติรักประชาชนหรือเปล่าไม่ทราบแต่ปล่อยประชาชนอดอยากปากแห้งเดือดร้อน เดือดร้อนกันไปหมดนโยบายของพรรคของท่านเองเนี่ย ผมเห็นโฆษณาไว้เนี่ยนะแล้วไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักอย่าง ทำอย่างเดียวเอาเงินไปแจกใครก็ทำได้คุณนุกก็เป็นนายกได้ผมก็เป็นได้ เอาเงินคงคลังหยิบตรงนู้นหยิบตรงนี้ไปแจก ค่าแรง600ประกาศไว้บนเวทีเลือกตั้งปริญญาตรี 25,000 แก้ฝุ่น PM 2.5 วิธีแก้ฝุ่นก็เอาเงินไปให้รถไฟฟ้า <laughs> ให้คนขึ้นไฟฟ้าฟรีอันนี้มันคิดอย่างนี้ได้ยังไงมันเอาสะดือคิดหรือวะ จะทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ยกเลิกเกณฑ์ทหารทำไหมยังอ่ะปราบปรามยาเสพติดวันนี้เริ่มไหม นะแล้วก็รื้อโครงสร้างพลังงานรื้อหรือยังเลยโครงสร้างพลังงาน ก็พวกคุณทั้งนั้นเนี่ยโครงสร้างพลังงาน แล้วบอกว่าจะอะไร จะละลายกลุ่มทุน ที่ค้าข้าว ผมจำนายกพูดได้เลย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พูดเนี่ย เดี๋ยวผมหัวเราะงอหายมัน <laughs> <laughs> ขาดความรู้ <coughs> ความสามารถขาดเจตจำนงในการแก้ปัญหาประชาชน ไม่มีความรับผิดชอบที่ฝ่ายค้าน เขาต้องการจะทุบคุณนะเศรษฐกิจล้มเหลวแล้วมันจริงไหม
จริง
แต่งตั้งรัฐมนตรีแบบคุณขอมา บ้านใหญ่ทั้งนั้นขาดภาวะผู้นำ ปล่อยให้พ่อชักจูง <laughs> เอาเหอะ
ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้พี่บุรวีพูดมาแล้วผมแบบว่าคือถ้าเป็นคนไทยอ่ะฟังแล้วก็เครียดที่คุณเซนเนี่ยเขาพูดว่าเกาะกูดเป็นของเขารวมไปถึงลูกชายของคุณฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็บอกว่าเกาะกูดเป็นของเขา ซึ่งบอกกันตรงๆว่าคนไทยส่วนใหญ่แทบทุกคนไม่ไว้ใจ คุณเซน เพราะว่าเรื่องของเขาพระวิหารเนี่ยมันตำตาตำใจมันเหยียบเข้าไปในหัวใจคนไทยทุกคนแล้ววันนี้มาพูดบอกว่าเกาะกูดเป็นของฉันเป็นของเขมรอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนไทยไม่ไว้ใจโดยเฉพาะถ้าบอกว่า คุณเซนสิกับทักษิณและมีเรื่องของ MOU 44 ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลทักษิณเนี่ย คือคนไทยไม่ไว้ใจคุณทักษิณด้วยในกรณีของเรื่องของเกาะกูด คุณบุรวีคิดว่าเรื่องนี้มันจะยังไงต่อไปฮะ
มันไว้ใจไม่ได้แล้วครับว่าเขาทำ MOU กันไว้ แล้ว MOU นะก็คือยังไม่ได้เข้า สภาแต่เขาบอกเขาถูกต้องทำถูกต้อง ถ้าบอกว่า จริงใจต่อชาติบ้านเมืองฉีกทิ้งสิ ฉีกทิ้งไปเลยไม่มีปัญหาเลย ถ้ามั่นใจว่าคุณรักชาติจริงคุณฉีกทิ้งเลย มีอะไรเปล่า ไม่ต้องกลัวเขาโกรธหรอกฉีกทิ้ง มันฉีกทิ้งได้อยู่แล้วเพราะไม่ได้เข้าที่สู่ที่ประชุมรัฐสภาก็พอกันทั้งคู่นะไว้ใจไม่ได้ทั้งคู่เพราะว่า เกาะกูดเป็นของไทยอยู่กันตั้งชั่วนาตาปีพี่น้องคนไทยทั้งนั้นอยู่เกาะกูด นะ แม้กระทั่งไอ้เกาะกงก็ คนไทยทั้งนั้นแหละ คุณข้ามไปเกาะกงในพูดภาษาไทยกันครึ้มหมดเขาพูดได้หมดเขาเป็นคนไทย ปอยเปต ก็พูดไทยได้เป็นบางส่วนถ้าพนมเปญเนี่ยพูดไทยไม่ค่อยได้ นะเราเข้าไปเนี่ยก็เด็กแต่เด็กก็เก่งภาษาอังกฤษนะ ความรู้ภาษาอังกฤษเขาดีกว่าเด็กไทยนะ ในพนมเปญนะเขาใช้ดอลลาร์สหรัฐ นั่นแหละแต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเนี่ยเรื่องนี้เรื่องเกาะกูดเรายังไว้ใจไม่ได้ เรายังไว้ใจไม่ได้ นะฉะนั้นเขาเตรียมบ้านไว้แน่นอนพี่ชายเขาอาจจะต้องลี้ภัยอีกครั้งหนึ่งเพราะดูทรงแล้วอย่างที่คุณบอกอะดูทรงแล้วมันน่าจะมีปัญหาเรื่องของศาลฎีกาซึ่งกำลังพิจารณาอยู่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เป็นคนไปร้อง ให้ศาลฎีกาเนี่ยไต่สวน ว่า ใน1 ปี ที่ได้รับพระราชทาน ลดโทษ8 ปี เหลือ1 ปีให้ติดโทษให้ติดคุกติดจริงไหม นะเป็นติดคุกทิพย์หรือเปล่าป่วยทิพย์หรือเปล่า ตรงเนี้ย เป็นเรื่องที่ น่าจับตาดู แต่ถ้าเรื่องนี้พัวพันบอกว่าหมอไม่มีคนเซ็นเลยไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีใครรักษา แน่นอนเขาก็ออกหมายขัง หมายขังก็กลัวแล้ว กลัวติดคุกไง ว่าติดคุกแล้วมันเดี๋ยวมันจะมีแบบผู้กำกับโจ้หรือแบบมันจะมีอะไรอ่ะ
คือคุณทักษิณเขาไม่ยอมติดคุกซะก่อนนะฮะ
เขากลัวเอางี้กันแล้วกัน
ถ้าเขาติดคุกเดี๋ยวอาจจะมีปัญหากับผู้คุมอะฮะเหมือนผู้กำกับโจ้จริงๆอะฮะ
คือเขาเรียกอะไร อำนาจของรัฐบาลมันเปลี่ยนได้ ในวันพรุ่งนี้วันถัดไปเดือนถัดไปอำนาจไม่อาจจะไม่ได้อยู่กับเพื่อไทยก็ได้ อำนาจจะอยู่กับรถถังก็ได้มันไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกบ้านเมืองระส่ำระสายอย่างนี้ใครจะปล่อย เดือดร้อนชายแดนก็มีปัญหาเราก็ต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีพลัง นะเรื่องของความมั่นคงเต็มไปหมด คุณเชื่อไหมจีนเทาตอนนี้อยู่ไหน มันไม่อยู่ในป่ามันไม่หลบไปไหนมันกลัวจีนมันจะไปทางนู้นทำไมตอนนี้แม่งมาอยู่ในเมืองไทยเต็มไปหมดที่มันหลบได้ มันซื้อบ้านไว้เยอะแยะของใครไม่รู้หลังละ80 ล้าน80 ล้าน เนี่ยไอ้ตู้ห่าวมันยังเป็นสัญชาติไทยเลย นะไปอยู่ในเชียงใหม่ก็มี นะอยู่กรุงเทพอยู่ภูเก็ตไปเมืองใหญ่ๆแล้วใครจะเข้าไปค้นน่ะหมู่บ้านใหญ่ๆคนมีสตางค์หลังละ50 ล้าน80 ล้าน70 ล้าน นะผมมั่นใจว่ามันอยู่ในนี้เยอะนะ เยอะ แล้วก็รอจะทำมาหากินรอบใหม่ นี่แหละคือเรื่องของรัฐบาลสีเทาที่เอามาเล่าให้ฟัง
คำถามสุดท้ายที่ถามพี่บุญรวีก็คือว่า
ใช่ครับ
ถ้าดันคาสิโนยังไงดันให้ได้สุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะไปอยู่ที่บ้านที่พนมเปญที่คุณฮุนเซน เตรียมรอไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามีเรื่องนะถ้าไม่มีเรื่องเขาก็ไม่ไปไหนเขาก็ทำ เป็นผู้ครอบครองนายกเหมือนเดิม นะแต่ว่าเราต้องดูที่ศาลฎีกา ไม่นานนี้แล้วครับ เพราะศาลท่านเป็นคนตรงไปตรงมาถ้ามีประเด็นเรื่องนี้ไต่สวนเรื่องนี้ได้ความมายังไง ก็เพ่นลูกเดียว นะเพ่นลูกเดียว เข้าคุกไม่ได้กลัวติดเชื้อกระแสเลือดนะ ฉะนั้น ก็สมเด็จฮุนเซนท่านเป็นห่วงนะท่านเตรียมบ้านไว้แล้วนะ เตรียมบ้านไว้แล้ว decorate บ้านใหม่ปลูกต้นไม้ใหม่อะไรใหม่เพราะมันเป็นบ้านของท่าน ที่มอบให้กับท่านทักษิณ ก็เป็นที่รู้กันทั่วไปนั่นแหละว่าฮุนเซนเขาซื้อให้ นะซื้อให้ใจดี
อืม
เพราะยังไงก็ต้องแบ่งคนละครึ่งอยู่แล้ว
อืม ครับเป็นบ้านที่เตรียมไว้สำหรับ
ไม่ใช่บ้านแบ่งคนละครึ่งนะเกาะกูดแบ่งคนละครึ่ง พลังงานใต้เกาะกูด
วันนี้ไปนะครับขอบคุณนะครับพี่บุญรวีครับ
<laughs> เอาขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะรู้กันนะครับว่าผลของการตัดสินเรื่องชั้น14จะเป็นอย่างไรคุณทักษิณจะยังอยู่เมืองไทยต่อหรือว่าจะกลายไปเป็นสมเด็จทักษิณเดโชชินที่ประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการถามได้จัญนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับจะได้มาเป็นสมาชิกของช่อง YouTube รวมหัวทีวีกันแล้วก็ให้กำลังใจกันทุกๆวันนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999